เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมระดับวิจัยระบบกัดลอกบนสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1505 ถึงตอนที่ 1506 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ข้อจำกัดตึงนั้นเลยเย่เทียนที่กำลังจะก้าวข้ามประตูมิติเพื่อเข้าสู่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์นั้นเขาสามารถรับรู้ได้ถึงข้อจำกัดจากประตูมิติได้ทันทีประตูมิติชนิดนี้มันสามารถให้อวชนระดับสูงสุดเข้าไปได้อย่างง่ายดายแต่ร่างกายภายนอกของเย่เทียนนั้นเป็นถึงอวชนผู้แข็งสุดดังนั้นมันจึงถูกกำจัดไปด้วยประตูมิติแต่ก็แน่นอนว่าเย่เทียนสามารถที่จะบังคับฝืนเข้าไปได้เช่นกันแต่เขาจำเป็นที่ต้องจ่ายด้วยราคาบางอย่างในเวลานี้เย่เทียนได้นำทรัพยากรพลังงานจำนวนมากออกมาและทำการหลอมรวมเข้ากับประตูมิติซึ่งมันจะทำให้ประตูมิตินั้นเปล่งแสงประกายสดใสออกมาและในขณะเดียวกันเย่เทียนก็ทำการบังคับผ่านประตูมิติเข้าไปด้วยการโจมตีที่ประตูมิติหนึ่งครั้งแต่ว่าหลังจากที่เขาทำการบุกลงเข้าไปร่างกายของเขาจะรับบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งมันอาจจะทำให้ความแข็งแกร่งของเขาลดลงแต่มันก็หาใช่เรื่องสำคัญเราด้วยความแข็งแกร่งภายในปัจจุบันของเย่เทียนแม้ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นจะลดลงแต่เขาก็สามารถจัดการสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดในขอบเขตขั้นแรกได้อย่างง่ายดายตุ้มเย่เทียนได้บังคับข้ามประตูมิติเพื่อเดินทางเข้าสู่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์และในเวลานี้นิกายเฮติที่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับหายนะครั้งใหญ่แม้ว่าจะมีสาสูรศักดิ์สิทธิ์มากมายเฝ้าอยู่ตรงประตูมิติแต่สาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดทั้งสองตัวไม่ได้ทำการเฝ้าอยู่ในที่แห่งนี้และเมื่อเย่เทียนเดินทางมาถึงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เขาก็ทำการสังหารสาสูรศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้และสาวกจำนวนมากของนิกายเฮติในทันทีและแม้แต่สาสูรศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดก็ยังไม่สามารถที่จะทนทานต่อการโจมตีของเย่เทียนได้เย่เทียนนั้นไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจต่อสาสูรต่างดาวเหล่านี้เลยเพราะพวกมันนั้นต่างก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากโลกอื่นและพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดนั้นก็เผชิญกับหายนะครั้งใหญ่มาแล้ว3ครั้งและในหายนะครั้งใหญ่ในแต่ละครั้งพวกเขานั้นก็ได้ถูกสังหารและถูกทำลายโดยมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้หลงเหลือเพียงเยาวชนขั้นสูงสุดเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้แล้วเหตุใดเขาจึงจะต้องสงสารเรามนุษย์ต่างดาวเหล่านี้ด้วยพวกมันนั้นแทบจะไม่ต่างอะไรจากมดปอกเลยณสำนักงานใหญ่ของนิกายเฮติซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากประตูมิติมากนักในเวลานี้สาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดูกหมาป่าและสาสูรศักดิ์สิทธิ์วานอนผู้บ้าคลั่งก็สามารถรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของเย่เทียนซึ่งเขานั้นถึงกับตะลึงและรู้สึกงงงวยไปอย่างมากพวกเขานั้นแทบจะไม่รู้จักวีรหับแห่งความมืดในยุคนี้เลยแต่พวกเขาก็มีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่ามันไม่ได้มีเยาวชนแนวเขตผู้แข็งสุดอย่างแน่นอนเพราะท้ายสุดแล้วพวกเขานั้นไม่ได้มีความสามารถในการข้ามผ่านโลกอื่นได้และถ้าหากพวกเขาไม่สามารถเรียนรู้กฎเกณฑ์ของโลกใบใหม่ แล้วพวกเขาจะสามารถโจมตีขอบเขตอวชนผู้แข็งสุดได้อย่างไรแต่ในตอนนี้มันกลับมีอวชนแนวเขตผู้แก่สุดที่เดินทางมาจากพีระฮับของมืดอย่างนั้นเลยข้าขอซาเราไม่สามารถที่จะทำลายประตูมิตินี้ได้และหายนะข้างใดกำลังเดินทางมาถ้าเราไม่สามารถที่จะจุดด่างมาประชนแนวเขตผู้แก่สุดที่เดินทางมาจากพีระฮับของมืดได้มันก็อาจจะเป็นตัวพวกเราเองที่ต้องเผชิญหน้ากับการทุสลายสาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดกมาป่าและสาสูรศักดิ์สิทธิ์วานอนบ้าข้างได้ทำการคิดกับตัวเองพวกเขารู้สึกมีความหวังไปอย่างมากสำหรับนิกายเฮตีที่มีสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับผู้สูงสุดถึง3คนว่าพวกเขานั้นอาจจะสามารถทำการสังหารบรรพชนในระดับผู้แก่สุดเพราะการที่เขาเพิ่งจะข้ามผ่านประตูมิติมานานความแข็งแกร่งของเขาจะต้องอ่อนแอลงอย่างแน่นอนสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนพวกเรามาร่วมมือกันสังหารบรรพชนผู้แข็งสุดคนนี้กันเถอะสาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดกมาป่าได้กล่าวออกว่าตุ้มสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดทั้งสามได้ทำการโจมตีเข้าใส่เย่เทียนในทันทีซึ่งการโจมตีดังกล่าวนั้นมาจากสำนักงานใหญ่ของนิกายเฮตีและในขณะเดียวกันสาสูรศักดิ์สิทธิ์ตัวอื่นก็ทำการล่าถอยออกไปทีละตัวเพราะพวกเขานั้นไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ของสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดและอาบชนแนวเขตผู้แข็งสุดได้ไม่เช่นนั้นเพียงแค่ผลกระทบเล็กน้อยมันก็อาจจะทำให้พวกเขานั้นถึงกับต้องตกตาแต่ในขณะนี้เองสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนก็เปลี่ยนทิศทางการโจมตีและทำการโจมตีเข้าใส่สาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดกมาป่าที่อ่อนแอที่สุดในเวลานี้สาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดกมาป่าได้ถูกโจมตีดังกล่าวและกระเด็นออกไปอย่างรวดเร็วและอาการบาดเจ็บของมันนั้นก็ไม่ได้เบาเลยและในขณะนี้การโจมตีของเย่เทียนก็เดินทางมาถึงด้วยเช่นกันและเย่เทียนเองก็ไม่ทำการปิดกั้นพลังเอาไว้เลยเขาได้แสดงพลังต่อสู้ของเยาวชนผู้แข็งสุดอันดับที่2ออกมาแม้ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นจะลดลงเนื่องจากการบังคับข้ามผ่านประตูมิติแต่แล้วการโจมตีของเขานั้นก็ยังเป็นการโจมตีของเยาวชนผู้แข็งสุดอันดับที่2เช่นเดิมทักษะอวชนประเภทเพิ่มพลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการโจมตีเข้าใส่ร่างกายของสาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดกมาป่าอย่างต่อเนื่องและทันใดนั้นสาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดกมาป่าก็ได้ระเบิดขึ้นมาแม้ว่าร่างกายของเขาจะสามารถหลอมรวมได้อีกครั้งแต่บาดแผลบนร่างกายของเขานั้นยังคงแตกต่างและไม่สามารถที่จะรักษาได้แม้แต่นิดซึ่งในขณะนี้เขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วนี่มันอวชนในเขตผู้แข็งสุดในระดับที่2ไม่ใช่หรือสาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดกมาป่าถึงกับต้องตะลึงเพราะภายในจักรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนั้นมันมีสาสูรศักดิ์สิทธิ์ผู้แข็งสุดประเภทที่2เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นและก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีประชาชนผู้แข็งสุดที่อยู่ในพิดังฮับอย่างความมืดมาก่อนแต่ตอนนี้กลับมีประชาชนผู้แข็งสุดในระดับที่2ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วหรือว่าเรื่องนี้เป็นแค่ความฝันการสาสูรศักดิ์สิทธิ์วานอนบาข้างเจ้าตรงนี้เพซาสาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดกมาป่าได้ทำการตะโกนออกมาเพราะเขานั้นไม่สามารถที่จะทำการโจมตีได้อีกต่อไป เพราะท้ายสุดแล้วในตอนนี้เขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสและแม้กระทั่งเย่ทีและสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนก็ไม่ยอมที่ปล่อยเขาไปอย่างแน่นอนแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าหากเป็นสาสูรศักดิ์สิทธิ์วานรบาข้างเขาก็อาจจะมีความหวังในการหลบหนีก็เป็นไปได้ซึ่งสาสูรศักดิ์สิทธิ์วานรบาข้างนั้นเขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถที่จะต่อสู้กับเย่เทียนได้ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่อยู่ที่นี้อีกต่อไปหลังจากนั้นก็ได้ทำการหลบหนีในทันทีและในขณะเดียวกันสาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดูกป่าก็ได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะทำการหยุดยั้งเย่เทียนเอาไปและในท้ายสุดแล้วสาสูรศักดิ์สิทธิ์วานรผู้บ้าคลั่งก็สามารถหลบหนีไปได้ส่วนสาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดูกหมาป่านั้นมันได้ถูกเย่เทียนทำการสังหารลงซึ่งเย่เทียนไม่ได้สนใจเกี่ยวกับกระดบหนีของสาสูรศักดิ์สิทธิ์วานรบาข้างแม้แต่น้อยเพราะเขานั้นยังไม่ใช่บาสูรผู้แข็งสุดอันดับที่3ไม่เช่นนั้นสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดทั้งสองตัวก็คงจะถูกเขาสังหารลงอย่างง่ายดายหลังจากนั้นเย่เทียนก็ขอให้สาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนทำการจัดการกับนิกายเฮตีแต่แน่นอนว่ามันจะต้องมีกลุ่มกบฏจำนวนมากจะกำเนิดขึ้นมาแต่เย่เทียนไม่แสดงความเมตตาแม้แต่น้อยไม่ว่าใครก็ตามที่คิดต่อต้านเขาเขาก็จะทำการสังหารมันผู้นั้นในทันทีและในช่วงเวลาสั้นๆสาสูรศักดิ์สิทธิ์กระบฏของนิกายเฮตีก็ได้ถูกระเบิดออกได้ถูกสังหารลงและก็มีสาสูรศักดิ์สิทธิ์บางตัวที่สามารถหลบหนีไปได้ซึ่งมันมีสาสูรศักดิ์สิทธิ์เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่ยังคงภักดีต่อสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนและในขณะที่สาสูรต่างดาวจำนวนมากนั้นต่างก็ยอมจำนนโดยดีเพราะพวกเขาไม่กล้าที่จะต่อต้านเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดหายนะครั้งใหญ่ขึ้นมาพวกเขาจะไม่สามารถอยู่รอดได้ในโลกภายนอกพวกเขาจำเป็นจะต้องพึ่งพาสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดเพื่อจะมีความหวังในการมีชีวิตรอดต่อไปดังนั้นจะเป็นเรื่องปกติแล้วที่พวกเขาจะไม่กล้าต่อต้านเย่เทียนและด้วยวิธีดังกล่าวเย่เทียนจึงสามารถควบคุมนิกายเฮติได้ในตอนนี้ณอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ภายในของเป่าอันเงียบสงบสาสูรศักดิ์สิทธิ์วานรผู้ว่าข้างได้ทำการกระแทกกำปั้นเข้ากับความเป่าด้วยความโกรธและเขาก็ได้คำรามออกมาอย่างดุเดือดสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนเจ้าทำแบบนี้ทำไมกันเขาไม่เข้าใจว่าทำไมสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนจึงได้ทำการช่วยเหลือเยาวชนผู้แข็งสูที่มาจากมีดาวห้ามแห่งความมืดหรือว่าสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนจะได้ทำข้อตกลงกับผู้ตนที่มาจากมิตรภาพแห่งความมืดว่าเขานั้นจะไม่ทำการจัดการกับสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนอย่างนั้นเลยแต่แม้ว่าเยาวชนผู้แข็งสุดอันดับที่2นั้นจะสบรังไปอย่างว่าแต่ถ้าหากสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดทั้งสามตัวทำการระพลังกายพลังของพวกเขานั้นก็อาจจะสามารถเทียบกันได้และมันก็คงจะไม่จบลงเช่นนี้เจ้าสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนเจ้ากล้าที่เข้าไปหลบภัยภายใต้บาสูรผู้แข็งสุดที่มาจากมิตรภาพแห่งความมืดอย่างนั้นเลยซึ่งไม่มีทางที่พวกมันจะสามารถนำเจ้ากลับไปได้หรอกและบางทีพวกมันอาจจะทำการสังหารเจ้าในสักวันหนึ่งก็เป็นไปได้ทำไมเจ้าถึงได้โง่ขนาดนี้พวกมันนั้นเป็นคนที่มาจากต่างโลกทำไมเจ้าถึงได้ไว้ใจคนต่างโลกเหล่านี้ สาสูรศักดิ์สิทธิ์วานอนบางครั้งไม่เข้าใจเกี่ยวกับมันและมันก็ไม่มีทางที่เขาจะสามารถเข้าใจมันได้เพราะอย่างไรก็ตามเขานั้นไม่ได้รู้ว่าสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนนั้นเป็นเพียงร่างกายรอกของเย่เทียนเท่านั้นซึ่งเมื่อนั้นก็ถือว่าเป็นพมนุษย์และมันก็ทำการช่วยเหลือตัวเองซึ่งมันถูกต้องแล้วตามธรรมชาติณนิกายเฮตีในเวลานี้เย่เทียนได้รับภาระของประตูมิติมาแล้วซึ่งมันนั้นเป็นประตูมิติที่เชื่อมต่อระหว่างอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์และพิรหัสและความมืดหลังจากนี้เขาจะทำการเตรียมพร้อมสำหรับเยาวชนของมนุษย์ที่จะทำการเดินทางเข้ามาในที่นี้ภายในอนาคตซึ่งก่อนหน้านี้เขานั้นอาจจะไม่รู้ว่าเขาจะสามารถสร้างประตูได้อย่างไรแต่ในตอนที่สาสูรศักดิ์สิทธิ์ได้กลายเป็นสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดสาสูรศักดิ์สิทธิ์กระดูกหมาป่าและคนอื่นก็ทำการแจ้งข้อมูลให้แก่สาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนได้ทราบรวมถึงวิธีการการก่อสร้างประตูมิติซึ่งมันถูกเรียกว่ารากฐานต้องห้ามสิ่งที่เรียกว่ารากฐานต้องห้ามนั้นคือการดึงพลังงานจากประตูมิติเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของพื้นที่เปลี่ยนมันให้กลายเป็นพื้นที่ห้ามของความมืดตราบใดที่ประตูมิติจะไม่ได้ถูกทำลายลงพื้นที่ต้องห้ามดังกล่าวก็จะไม่สลายหายไปซึ่งเย่เทียนนั้นสามารถที่จะสร้างประตูมิติได้ด้วยตัวเองแต่ค่าใช้จ่ายในการสรรสร้างประตูมิตินั้นมันมากเกินไปดังนั้นเขาจำเป็นจะต้องยึดประตูมิติของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ก่อนจากนั้นก็จะทำการรวบรวมทรัพยากรจำนวนไปทั่วเพื่อสร้างประตูมิติขึ้นมาหลังจากนี้เป็นเวลา1 แปทินแห่งความมืดประตูมิติแห่งมายาก็จะถูกกำเนิดขึ้นมาและเมื่อเวลาผ่านไป9 แปทินแห่งความมืดมันก็จะมีประตูมิติมายาทั้งหมด9บานก่อนหน้านี้แม้มันจะมีประตูมิติมายาถือกำเนิดขึ้นภายในพื้นที่แห่งความมืดแต่ตอนนั้นเย่เทียนไม่รู้ว่าเขาจะสามารถสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรดังนั้นเย่เทียนจึงไม่ได้ทำการครอบครองประตูเหล่านั้นนอกจากนี้เขานั้นจะไม่ได้มีวิธีในการควบคุมประตูมิติให้มันเชื่อมต่อกับโลกใบใหม่แต่ตราบใดที่ประกาศของโลกใบใหม่ได้ถูกล็อกเป้าประตูมิติดังกล่าวก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้ชั่วคราวเพื่อทำการเชื่อมต่อกับโลกใบใหม่ที่กำหนดเอาไว้แต่วิธีการนี้จะลำบากไปอย่างมากและในตอนนี้เย่เทียนก็ไม่ต้องการที่เสียเวลาอีกต่อไปดังนั้นเขาจึงสามารถจะได้เพียงประตูมิติของนิกายเฮติเท่านั้นดังนั้นโดยสรุปแล้วประตูมิติบานนี้ได้กลายเป็นของเขาและเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นที่ระบายแล้วในนิกายศักดิ์สิทธิ์สัตว์ตายทุกสรรพสิ่งนี่คือนิกายศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดใน3นิกายหลักของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้โดยพวกเขามีสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดถึง5ตัวและในนั้นก็เป็นสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดประเภทที่2และพวกเขายังมีสาสูรศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดอีกมากมายซึ่งจำนวนของพวกมันนั้นมากกว่านิกายเฮติหลายเท่าและยิ่งไปกว่านั้นนิกายศักดิ์สิทธิ์แห่งสัตว์ร้ายทั้งมวลก็ยังได้ทำการครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่ที่มีทรัพยากรมากมายที่สุดของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อีกด้วยและในขณะนี้ผู้ตนที่มาจากต่างโลกยังไม่ได้ทำการยึดครองพื้นที่ของนิกายศักดิ์สิทธิ์เมืองสวนรือนี่ถือว่าเป็นข้อตกลงที่พวกเขาทำเอาไว้ ซึ่งไม่ทำให้กอรังต่างโลกเหล่านี้จะสามารถทำลายอาณาจักรของกอรังขนาดเล็กเหล่านั้นได้เท่านั้นอาจจะกล่าวได้ว่าในช่วงแรกหรือช่วงกลางของหายนะครั้งใดทั้งสามนิกายหลักนั้นแทบจะไม่ตกอยู่ในอันตรายแม้แต่น้อยซึ่งในเวลาดังกล่าวแม้ว่านิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสูจะดูในความสงบเงียบไปอย่างมากแต่พวกเขานั้นก็ทำการเตรียมพร้อมต่อสู้ตลอดเวลาและในวันนี้เองสาสูรศักดิ์สิทธิ์วานอนบาข้างก็เดินทางมาที่นิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสูซึ่งมันก็ถูกรับรู้โดยสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดของนิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสูในทันทีเจ้าริงเจ้ามาทำอะไรในที่นี้เสียงหนึ่งได้ดังขึ้นปกคลุมสาสูรศักดิ์สิทธิ์วานอนบาข้างซึ่งไม่ทำให้สาสูรศักดิ์สิทธิ์วานอนบาข้างขอร้องอ้อนวอนขึ้นมาทันทีสาสูรศักดิ์สิทธิ์เมือสูประตูมิติของนิกายเฮติของพวกเราได้ถูกครอบครองโดยเยาวชนผู้แก่สูที่เดินทางมาจากมิดังฮับแห่งความมืดและแม้แต่สาสูรศักดิ์สิทธิ์กระมาปาก็ยังได้ถูกสังหารลงและในตอนนี้นิกายศักดิ์สิทธิ์เฮติทั้งหมดก็ได้ตกอยู่ในการครอบครองของมันแรงซึ่งเยาวชนผู้แข็งสุดผู้นี้ได้อยู่ในระดับที่2เป็นที่ระบายแรงแต่ดูเหมือนว่าฝ่ายนั้นจะยังขัดเกลารากฐานไม่สมบูรณ์ข้าจึงอยากขอให้สาสูรศักดิ์สิทธิ์มือสูช่วยข้าทำการขับไล่อีกฝ่ายออกไปไม่เช่นนั้นฝ่ายตรงข้ามจะทำการสร้างพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดภายในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราและในเวลานั้นอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราก็จะประสบความเสียหายอย่างหนักและหลังจากที่กล่าวจบมันก็ได้มีสาสูรศักดิ์สิทธิ์ปรากฏตัวขึ้นมาทีละตัวซึ่งพวกมันแต่ละตัวนั้นต่างก็เป็นสาสูรที่มีร่างกายขนาดใหญ่โตและเป็นสาสูรศักดิ์สิทธิ์ที่สว่างที่สุดของนิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสูรอีกตัวและหนึ่งในพวกมันก็ได้มีตัวตนหนึ่งที่มีตาหกดวงและมีเกล็ดสีดำปกคลุมทั่วร่างกายของมันมันผู้นี้ก็คือสาสูรศักดิ์สิทธิ์เมือสูวานอนบาข้างเจ้านี่มันไร้ประโยชน์จริงๆแม้แต่ประตูมิติก็ยังถูกคนอื่นปล้นชิงไปแต่ตอนนี้พวกเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเจ้าได้เพราะเยาวชนผู้แก่สุดที่ในขอบเขตที่สองนั้นมีอำนาจมหาศาลและถ้าหากเขาร่วมมือกับสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดก่อร่างเช่นนี้จะสว่างไปอย่างมากแต่ถ้าเราได้ฝ่ายทำสงครามกันมันก็อาจจะเปิดโอกาสให้คนที่มาจากต่างโลกทำการปลุกรุกนิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสูรของพวกเราซึ่งพวกเราไม่สามารถเสี่ยงกับนิกายเฮติของเจ้าได้แต่หลังจากที่หายนะผ่านพ้นไปอีกฝ่ายจะต้องจากไปอย่างแน่นอนซึ่งในเวลานั้นเราจะทำการช่วยเหลือเจ้าในการสังหารสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอดัวและยึดคืนนิกายศักดิ์สิทธิ์เฮติกลับมาสาสูรศักดิ์สิทธิ์เมือสูรได้กล่าวแนะนำตกลงตามนั้นสาสูรศักดิ์สิทธิ์ปานาบาข้างที่เห็นด้วยจะไม่เต็มใจมากนักแต่ถ้าหากไม่รับความช่วยเหลือจากนิกายเมือสู่เขาคงจะไม่สามารถสังหารสาสูรศักดิ์สิทธิ์เฮอดวนได้ดังนั้นในวันต่อมาสาสูรศักดิ์สิทธิ์ปานอนผู้บาข้างจึงได้อาศัยอยู่ภายในนิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสู่ และหลังจากที่เย่เทียนได้ครอบครองสถานที่ต้องห้ามของชาวเฮติเป็นที่สบายแล้วเย่เทียนก็ทำการส่งเผ่ามนุษย์จำนวนมากเข้ามาทำการเปลี่ยนแปลงดินแดนต้องห้ามแห่งนี้ส่วนเรื่องคารอกของเย่เทียนนั้นยังคงอยู่ภายนอกของสถานที่ต้องห้ามของชาวเฮติเพราะถ้าหากมีเยาวชนผู้สูงสุดคนอื่นที่มาจากปีต้องห้ามของความมืดทำการเปิดรองเข้าสู่ปีต้องห้ามของชาวเฮติตัวตนคารอกของเย่เทียนก็จะสามารถทำการโจมตีได้ในทันทีหลังจากนั้นเยาวชนเผ่ามนุษย์บางคนก็มักจะเดินทางเข้าออกประตูมิติเพื่อที่นำทรัพยากรจำนวนมากกลับมาจากนิกายเฮติซึ่งทรัพยากรจำนวนมากที่ได้รับมาจากนิกายเฮติทั้งหมดนั้นมันมีมากเกินกว่าจินตนาการเผ่ามนุษย์ไปอย่างมากเพราะเผ่ามนุษย์นั้นได้เดินวงดูมาเป็นเวลาไม่กี่นาทีแห่งความมืดเท่านั้นในขณะที่นิกายเฮตินั้นพวกเขาได้ข้ามผ่านหายนะครั้งใหญ่มาครั้งแล้วครั้งเล่าแถมยังได้เปิดรวมไปนะครับแห่งความมืดอีกด้วยดังนั้นทรัพยากรในคลังสมบัติของพวกเขาจึงมีอย่างมหาศาลและยิ่งไปกว่านั้นที่ตั้งของนิกายเฮตินั้นมีขนาดใหญ่ไปอย่างมากและในขณะนี้สมบัติล้ำค่ามากมายก็ได้ถูกเก็บเกี่ยวขึ้นมาเป็นจำนวนมากโดยเย่เทียนและพวกมันทั้งหมดนั้นจะถูกส่งกลับไปยังเผ่ามนุษย์เพราะท้ายสุดแล้วในช่วงปลายของหายนะเขาคงจะไม่สามารถที่จะรักษานิกายเฮติต่อไปได้ดังนั้นเขาจึงได้นำพาทรัพยากรส่วนใหญ่ส่งกลับคืนไปยังเผ่ามนุษย์ในตอนนี้และในเวลาเดียวกันสถานสิทธิ์มากมายหรือแม้แต่ให้รับต่างๆที่นิกายเฮติครอบครองก็ได้ถูกนำกลับสู่เผ่ามนุษย์เช่นกันซึ่งมันเกือบจะทำให้นิกายเฮติทั้งหมดนั้นกลายเป็นที่ว่างเปล่าซึ่งหายนะครั้งใหญ่นั้นจะถือกำเนิดขึ้นเพียงไม่นานเท่านั้นมันจะคงอยู่ยาวนานเพียงแค่หนึ่งอาณาจักรเท่านั้นในช่วงเวลาร้อยพันล้านปีแรกกอรังที่มาจากต่างโลกจะไม่ทำการรุกรานกอรังศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามดังนั้นเย่เทียนจึงได้ใช้โอกาสนี้ทำการยึดครองทรัพยากรที่มาจากกอรังอื่นๆเพราะแน่นอนอยู่แล้วว่าตัวตนของเขานั้นก็มาจากกอรังต่างโลกเช่นกันดังนั้นตั้งแต่นั้นมาร่างคารอกของเย่เทียนก็ทำการโจมตีเป็นการส่วนตัวเขานั้นได้ข้ามผ่านอาณาจักรจำนวนมากจากนั้นก็ทำการเก็บเกี่ยวทรัพยากรจากกอรังจำนวนมากและเมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้ต่อต้านเย่เทียนจะทำการสังหารพวกเขาในทันทีในเวลานี้ทรัพยากรจำนวนไปทั่วทักษะจำนวนไปทั่วพวกมันทั้งหมดนั้นต่างก็ตกอยู่ในการครอบครองของเย่เทียนและในช่วงเวลาดังกล่าวเย่เทียนก็ได้พบกอรังมหาอำนาจที่มาจากต่างโลกเช่นกันเขานั้นดูสงบไปอย่างมากและไม่ได้ทำการโจมตีกันเองเพราะท้ายสุดแล้วในตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ทำการต่อสู้กันหลังจากที่เทียนได้เห็นโลกและโลกเล่าที่ถูกทำลายลงเขาสามารถรับรู้ได้ถึงความน่ากลัวของหายนะครั้งใหญ่นี่เป็นเพียงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นซึ่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์นั้นยังมีสาสูนศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นพวกเขาจึงสามารถที่จะรักษาอาณาเขตไว้ได้มากมายแต่ถ้าหากเป็นเพียงครับอย่างความมืดภายในอดีตแล้วก็ทุกสรรพสิ่งในที่นั้นก็คงจะถูกทำลายล้างลงอย่างแน่นอนหลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วในเวลานี้กอรังพื้นฐานของโลกใบนี้ได้ถูกก่อตั้งไปจนหมดแล้วดังนั้นทรัพยากรของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จึงเริ่มที่จะลดน้อยลงไปอย่างมากแต่ถึงกระนั้นที่เทียนก็ทำการรวบรวมทรัพยากรทั้งหมดแม้พวกมันจะได้ประโยชน์สำหรับเขาก็ตามแต่น้อยเขาก็สามารถที่ใช้พวกมันในการบ่มเพาะอัจฉริยะมนุษย์ขึ้นมาได้ และหลังจากนั้นเพียงไม่นานเวลา100,000 ล้านปีก็ได้ผ่านไปซึ่งเวลาดังกล่าวนั้นไม่ได้ยาวนานมากนักแต่นี่ถือว่าเป็นช่วงกลางของหายนะครั้งใหญ่แล้วและในเวลานี้อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดก็มีแนวโน้มอย่างสูงที่สามารถให้กำเนิดคริสตัลต้นกำเนิดขึ้นมาได้สำหรับการที่คริสตัลต้นกำเนิดจะได้กำเนิดขึ้นที่ไหนนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะระบุตำแหน่งมีเพียงแต่โชคชะตาเท่านั้นที่นำพาและคริสตัลต้นกำเนิดแต่ละอันนั้นจะถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลาอันสั้นเท่านั้นแต่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์นั้นมีขนาดใหญ่มากเกินไปดังนั้นแม้แต่ผู้ตนที่มีรากฐานที่อ่อนแอก็ยังมีแนวโน้มที่จะรับคริสตัลต้นกำเนิดเช่นกันส่วนผู้คนที่มีขอบเขตเหนือกว่าสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดก็มีโอกาสที่สูงไปอย่างมากที่พวกเขานั้นจะรับมากกว่าหนึ่งอันแต่แหล่งต้นกำเนิดนั้นไม่สามารถที่ถูกปล้นชิงได้มากเกินไปและก็แน่นอนว่าเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาได้รับคริสตัลต้นกำเนิดมาแล้วมันนั้นก็ตกเป็นของพวกเขาเว้นแต่ว่าจะมีข้อมูลรั่วไหลออกไปมันผู้นั้นก็คงจะถูกไล่ล่าโดยผู้แข่งจำนวนมากอย่างแน่นอนและถ้าหากไม่มีคนมาแข่งเพียงพอมันก็เป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะสามารถรักษาคริสตัลต้นกำเนิดเอาไว้ได้และในวันนี้มันก็ได้มีข่าวลือมาว่ามันมีสาสูรศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดตนหนึ่งที่อยู่ภายในจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้รับคริสตัลต้นกำเนิดไปและในตอนนี้มันก็กำลังถูกไล่ล่าณความว่างเปล่าอันเงียบสงบที่เต็มไปด้วยโลหิตสาสูรศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดที่ดูเหมือนกับนกดูกำลังซ่อนตัวอยู่ในโลกใบเล็กใบหนึ่งซึ่งมันนั้นได้ทำการปิดกั้นออร่าและลมหายใจทั้งหมดของมันออกไปและมันแอบย่องเข้าไปภายใต้ชั้นหินของโลกใบเล็กใบนี้หากเป็นสถานการณ์ปกติมันคงจะเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่มันจะถูกค้นพบแต่อย่างไรก็ตามเวลานี้เป็นเวลาที่หายนะครั้งใหญ่ตุ้มผู้ตนที่มาจากต่างโลกที่สามารถที่จะกับสาสูรศักดิ์สิทธิ์และผู้สูงสุดเดินทางมาในที่แห่งนี้และเมื่อมันเห็นกลุ่มโลกใบเล็กที่โดดเดี่ยวในที่แห่งนี้มันก็ทำการโบกมือของมันเป็นเล็กน้อยจากนั้นโลกเล็กดำเนินไปทั่วก็ได้ถูกทำลายลงและแม้แต่เวลาและมิติก็ได้มลายลงเช่นกันดังนั้นพื้นที่หลบซ่อนมากมายจึงได้ถูกทำลายลงไปด้วยเช่นกันซึ่งแม้แต่สิ่งมีชีวิตดำเนินไปทั่วที่อยู่ข้างในก็ยังได้ตกตายไปทั้งหมดและภายใต้การโจมตีดังกล่าวสาสูรศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดไม่สามารถที่จะไปซ่อนตัวเองได้ต่อไปฮ่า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 ไม่คิดเลยว่ามันจะทำการซ่อนตัวอยู่ในที่แห่งนี้เจ้าไม่สามารถที่จะหลบหนีข้าพ้นหรอกผู้ตนที่มาจากต่างโลกนี้ได้กล่าวมาจึงตื่นเต้นตุ้มสาสูรศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดตนนี้ได้รับความเสียหายรุนแรงจากการโจมตีของคู่ต่อสู้และแม้แต่สมบัติป้องกันมากมายบนร่างกายของมันก็ยังถูกทำลายลงและหลังจากการโจมตีที่สองเดินทางมาถึงสาสูรศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดตอนนี้ก็ได้ถูกระเบิดออกมาจนตายแต่ในขณะที่เขานั้นกำลังจะทำการรวบรวมซากศพของสาสูรศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดตอนนี้ผู้ตนที่มาจากต่างโลกอีกคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นดังนั้นการต่อสู้ระหว่างผู้ตนจากต่างโลกจึงได้ระเบิดขึ้นมา
เอาละครับจบไปแล้วนะครับผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อในตอนหน้าดีกว่านะครับว่าการต่อสู้เช่นนี้จะเป็นอะไรต่อไปนะครับผมเอาละครับถ้าพลาดกันใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวนะครับของครับ